ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมาถึงยุคที่เราต้องมานั่งกดอัปเดตเฟิร์มแวร์เตาแม่เหล็กไฟฟ้ากันนะครับ แถมเตาแม่เหล็กไฟฟ้ายังมีโปรแกรมเชื่อมต่อกับมือถือทำอาหารประเภทต่างๆได้ด้วยครับ เท่านั้นยังไม่พอยังปรับระดับไฟได้อีกถึง 100 ระดับด้วย โห ไม่ธรรมดาเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ของ SquidMan.ExE ครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้า xiaomi รุ่น DCL001CM ซึ่งหลายๆคนแม้แต่ตัวผมเองก็มีคำถามในใจว่า เอ๊ะ แล้วมันต่างกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านปกติยังไง เจ้าเตาไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยครับ มันสามารถที่จะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของ Xiaomi หรือแอปที่ชื่อว่า Mi Home ครับ ในการควบคุมเตาไฟฟ้าได้ด้วย ส่วนเจ้าเตาแม่เหล็กไฟฟ้านี้มันสามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราต้องมาดูกันหน่อยครับ มาดูรอบกล่องกันก่อน ดูเหมือนว่าข้างกล่องจะไม่ค่อยมีเขียนรายละเอียดอะไรนะครับ ยกเว้นพวกคำเตือนต่างๆ เกี่ยวกับการยกกล่อง เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันสักหน่อยเผื่อจะมีคู่มือข้างในครับ เจ้าเตาแม่เหล็กไฟฟ้านี้ใส่กล่องโฟมมาค่อนข้างที่จะแน่นหนาเลยครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง ในกล่องนะครับก็จะมีตัวคู่มืออยู่ แต่ว่ามันเป็นภาษาจีนหมดเลยครับ อย่างที่เห็นมีรูปภาพประกอบนิดหน่อยนะครับ แต่เท่าที่เห็นเลยทุกหน้าเนี่ยเป็นภาษาจีนหมดเลย ถ้าอยากจะแปลจริงเราสามารถใช้ Google Translate นะครับ เปิดมือถือแล้วก็ถ่ายรูปสแกนถ่ายเอาก็ได้ สำหรับปุ่มที่อยู่บนเครื่องนะครับ มีแค่นี้เองครับ 2 ปุ่มข้างๆเป็นภาษาจีน แล้วก็ตรงกลางเป็นปุ่มหมุนได้กดได้ด้วยครับ ด้านบนก็เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเรียบๆครับ มีปลั๊กเป็นปลั๊กแบบบ้านเราใช้ได้สบายเลย โอ้ยาวเหมือนกันนะเนี่ย ประมาณเมตร 20ได้ ซึ่งผมแนะนำว่าเวลาใช้งานก็คงต้องใช้ปลั๊กพ่วงแหละครับ นะฮะ หัวปลั๊กก็ไม่ต้องหาอะไรมาแปลงเลย สำหรับหม้อแปลงตัวนี้กินไฟประมาณ 2,100 วัตต์นะครับ ดังนั้นปลั๊กพ่วงก็ควรจะเผื่อไฟไว้ด้วยนะครับ เวลาที่จะเสียบเข้าไป พอเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ มันจะมีการบูตระบบเล็กน้อยครับ ขึ้นเป็นเนี่ยครับโลโก้ แล้วก็มีไฟกระพริบนิดนึง แล้วก็พร้อมใช้งานครับ ซึ่งสำหรับคนที่ใช้งานแบบเตาไฟฟ้าปกติทั่วไปเนี่ยก็สามารถที่จะกดปุ่มตรงกลางนะครับ เข้าไปได้เลย กดเข้าไปครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะตั้งเวลานะครับ โดยจะหมุนปุ่มไปทางซ้ายทางขวาเป็นนาทีครับ พอได้เวลาที่เราต้องการแล้วก็กดปุ่มตรงกลางไปอีกทีหนึ่ง ส่วนปุ่มที่อยู่ทางขวานะครับ พอเรากดลงไปแล้วเนี่ยก็จะมีเมนูให้เราหมุนครับ เลือกดู ซึ่งเมนูหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีน แล้วเราก็หมุนปุ่มเพื่อตั้งกำลังไฟครับ ซึ่งสามารถตั้งได้ตั้งแต่0ถึง 99 ก็คือ 100 ระดับนั่นเอง ส่วนการขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้แสดงว่ายังไม่มีภาชนะวางอยู่บนตัวเตานะครับ เราต้องหาภาชนะมาวางไว้บนเตาก่อน ส่วนการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน เราสามารถใช้แอป Mi Home นะครับในการเชื่อมต่อ พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเคยเชื่อมต่อแล้วก็สามารถใช้งานได้ทันทีครับ แต่ถ้ายังไม่เคยเชื่อมต่อก็จะมีเตาไฟฟ้าขึ้นมาให้เลือกครับ เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้เรา ถ้าเราเสียบปลั๊กไว้ เราสามารถเลือกเตาไฟฟ้านี้แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยครับ แต่ถ้าคนที่ไม่มีเตาขึ้นมาให้เลือก เราสามารถกด 2 ปุ่มข้างๆ แบบนี้ครับ กดเข้าไปนะครับ จนขึ้นสัญลักษณ์ Wi-Fi แล้วให้เรากดค้างไว้จนมันกระพริบครับ ก็จะเป็นการรีเซ็ตเตาครับ รวมถึงรีเซ็ตค่า Wi-Fi ด้วย พอขึ้นสัญลักษณ์ Wi-Fi แบบนี้นะครับ เราก็กดเครื่องหมายบวกอีกทีครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งให้มีเตาไฟฟ้าขึ้นมาครับ หลังจากนั้นเราก็กดไปที่เตาไฟฟ้าครับ เลือกเครือข่าย Wi-Fi ที่เราต้องการเชื่อมต่อ ตอนนี้ก็กดถัดไปครับ ช่วงนี้ยังไม่ต้องทำอะไรกับเตานะครับ มาดูที่แอปต่อแอปก็จะทำการเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi ของบ้านเราโดยอัตโนมัติครับ ตอนนี้ก็กำลังเชื่อมต่อกับ Wi-Fi อยู่นะครับ รอแป๊บหนึ่งเรียบร้อยครับ เชื่อมต่อหมดทุกอย่างแล้ว เราก็ตั้งห้องครับ ห้องครัว ถัดไปครับ ตั้งชื่อเตาชื่อเตาเหนี่ยวนำไปก่อน next ไปเลย ตั้งชื่อได้ด้วยนะครับ เช่นเตาไฟฟ้า เตาหรือตั้งชื่อว่าสมชายสมหญิงอะไรก็ได้ครับ ระหว่างนี้แอปพลิเคชันก็จะดึงข้อมูลจากเตาครับ เสร็จแล้วก็เริ่มกันเลยครับ นี่ครับ ขึ้นเมนูแบบนี้ก็แสดงว่าพร้อมใช้งานแล้ว ส่วนถ้าบางคนเปิดขึ้นมาแล้วมีการเตือนแบบนี้นะครับ เป็นสีส้ม ก็แสดงว่าตอนนี้เตาไฟฟ้ามันปิดการใช้งานอยู่ครับ เราสามารถกดมาที่เมนู Official นะครับ เพื่อดูอาหารประเภทต่างๆนะครับ โดยอย่างสเต็กนะครับ ก็จะมีบอกวิธีการเตรียมเนื้อ ทริปในการกลับหน้านะครับ หรือแม้กระทั่งปลาเงี้ยก็จะมีการบอกให้เราเตรียมปลาในลักษณะต่างๆนะครับผม ซึ่งเอาแค่เมนูระดับพื้นฐานนะครับ ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปได้ประมาณหนึ่งเลย ซึ่งถ้าเราเลือกปุ่มในการปรุงไปแล้ว ข้างล่างจะมีปุ่ม Start Now ครับ กดเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยยังใช้งานไม่ได้นะครับ ต้องไป confirm ที่เตาอีกหนึ่งทีครับ โดยการกดที่ปุ่มวงกลม แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีภาชนะให้เราใช้งานครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะลองทดสอบต้มน้ำนะครับ โดยใช้กาน้ำอันเล็กๆก่อน นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะกรอกน้ำลงไปนะครับ เอาน้ำดื่มละกัน จะได้ดื่มต่อได้เลย ใส่ลงไปจนเต็มกาเลยครับ หลังจากนั้นก็มากดที่ตัวแอปครับ ว่าเป็นการต้มหรือนึ่งครับ กดเสร็จแล้วก็ไปกด confirm ที่เตาครับ1ที เท่านี้เตาก็พร้อมทำงานแล้วครับ สักพักหนึ่งมันก็จะรายงานว่ากำลังต้มอยู่ครับ นะครับ เตาก็จะทำงานแบบนี้เลย แค่ตอนเริ่มต้นสตาร์ทเตานะครับ ตัวกาน้ำเองก็เริ่มที่จะร้อนแล้ว ดังนั้นอย่าไปจับนะครับ เพราะว่าภาชนะเนี่ยก็จะร้อนตามอุณหภูมิของเหลวที่อยู่ข้างในด้วย ดังนั้นเรารอแป๊บหนึ่งครับ ระหว่างนี้ผมก็จะจับเวลาไปด้วยครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งนาทีแล้วนะครับ จะสังเกตว่าตัว ปากเตาเนี่ยครับ เริ่มที่จะมีไอออกมาบ้าง นี่ครับ แบบนี้เลยเห็นไหมครับ ควันเริ่มออกมาละ แล้วเรารอสักพักหนึ่งนะครับ ให้มันเดือดก่อน เอ้าเดือดแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องปิดเตาก่อน เราสามารถกดปุ่มหลักของเครื่องเพื่อหยุดการทำงานของเตาได้ครับ ตอนนี้เวลาผ่านไป 53 วินาทีครับ น้ำเดือดเรียบร้อย ไวมากๆเลย ตอนนี้ทั้งน้ำข้างในแล้วก็ตัวภาชนะตัวกาต้มน้ำนะครับ ก็ร้อนมากๆครับ เวลาจับนี่ก็ระวังด้วยนะ เพราะว่าน้ำข้างในเนี่ยตอนนี้กำลังเดือดอยู่ บางคนอาจจะคิดว่าน้ำเมื่อกี้มันน้อยไป คราวนี้ผมลองน้ำลิตรครึ่งเลยครับ เทลงไปนะครับ ในหม้อเอาหม้อมาตวงเลย ตอนนี้เป็นหม้อสแตนเลสธรรมดาเลยนะครับ หม้อสแตนเลสที่ใช้ต้มแกงปกติเลย มืออาชีพใช้เอโร่ครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเลือกเมนูต้มครับ แล้วก็สตาร์ท แล้วเดี๋ยวผมก็จะลองจับเวลาดูนะครับ ว่าเราสามารถต้มน้ำ1ลิตรครึ่งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ เอาไปเลยครับ ซึ่งระหว่างที่เตาไฟฟ้ากำลังทำงานอยู่เนี่ย มันก็จะมีขึ้นเตือนในแอปด้วยครับว่าเราเปิดไว้ที่กำลังไฟระดับไหนอยู่ แล้วก็กำลังทำหน้าที่อะไรอยู่ครับ ซึ่งเดี๋ยวขั้นตอนตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาขึ้น 10 เท่านะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาต้มน้ำเนี่ยปริมาณ 1.5 ลิตรเนี่ยอาจจะนานสักหน่อยหนึ่ง แต่ก็เนี่ยครับผมก็จะจับเวลาอยู่ตลอดเลย ตอนนี้น้ำก็เริ่มที่จะ ร้อนข้างล่างแล้วครับ เป็นฟองอากาศปุดๆข้างล่างเรียบร้อยละ อีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะเดือดครับ ผ่านไป 4 นาทีกว่าแล้ว พอครบประมาณ 5 นาทีนะครับ น้ำก็จะเริ่มเดือดแล้วครับ แล้วก็เริ่มปุดแล้วครับ อันนี้อีกนิดนึง ขออีกนิดนึงแล้วกัน เนี่ยครับ ประมาณนี้เลย เดือดปุดเรียบร้อย ใช้เวลาไป 5 นาที 13 วินาทีครับ สำหรับน้ำเดือดปุดแบบนี้ เดี๋ยวผมอาจจะต้องปิดเตาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะกระชอกออกมาหมดนะครับ สำหรับน้ำ 1.5 ลิตรเนี่ยใช้เวลาประมาณ 5 นาที ก็ถือว่าไม่ช้าไม่เร็วเกินไปนะครับสำหรับการต้มน้ำให้เดือดแบบนี้ คราวนี้ลองมาทำเมนูอาหารจริงจังดีกว่า เมื่อตะกี้เห็นมีขึ้นเตือนแวบๆว่ามีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ เดี๋ยวลองอัปเดตเฟิร์มแวร์นิดนึงให้เตาใช้งานได้สมบูรณ์ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าวันหนึ่งเตาแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราใช้งานในบ้านเนี่ยมันจะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ซึ่งถ้าพูดในสมัยก่อนเนี่ยคงไม่มีใครเชื่อ หรือบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ยุคนี้มันเกิดขึ้นแล้วครับ ระหว่างที่อัปเดตนะครับ มันก็จะมีไฟกระพริบแสดง progress ของการทำงานนะครับ อัปเดตเฟิร์มแวร์อยู่ เป็นไฟกระพริบแบบนี้เลยครับ ซึ่งการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่ง แล้วก็ติดตั้งการอัปเดตครับ โอ้โห เหมือนมือถือเลยนะ แต่นี่เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าครับ พออัปเดตเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ก็พร้อมใช้งานต่อได้เลยครับ คราวนี้เราจะมาทำชาบูกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องผัดเครื่องก่อนนะครับ กด Stir Fry แล้วก็ไปกด Confirm ที่ตัว หน้าเตาครับ จากนั้นก็เทน้ำมันลงไปหน่อยหนึ่ง ตามด้วยหัวหอมนะครับ ลงไปผัด ให้มันมีกลิ่นหอมก่อน ตอนนี้เนี่ยสังเกตว่าไฟมันแรงไปนะครับ แรงจนทะลุกระทะเลย เดี๋ยวเราหรี่ไฟลงหน่อยครับ พอหัวหอมมีกลิ่นหอมกำลังดีเราก็ใส่เบคอนครับ ลงไปผัดเอาน้ำมันนิดนึง ลงไปคลุกอะครับ ให้มันมีน้ำมันติดกระทะหน่อยหนึ่ง ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยกลิ่นหอมฟุ้งไปหมดเลยครับ นี่ครับควันออกมาค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงแบบนี้เลย แล้วเราก็รินน้ำซุปชาบูลงไปครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็คลุกเครื่องทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เร่งไฟขึ้นหน่อยหนึ่ง ระหว่างที่ผมกำลังจะกดต้มก็มีขึ้นเตือนอัพเฟิร์มแวร์ขึ้นมาอีกแล้วครับอัพก่อนก็ได้ จะได้ทำต่อ เท่ากับว่าเวลาใช้งานจริงก็อาจจะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ได้ครับ มีอัปเดตเฟิร์มแวร์กลางทางเดี๋ยวเราจะกดต้มนะครับ แล้วก็ start now ครับ แล้วก็ไปกด start ที่เตา ตอนนี้ที่เตาขึ้นว่า hot pot นะครับ เราก็กำลังจะต้มชาบูครับ กด confirm ไป1ที หลังจากนั้นก็ปิดฝาครอบแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันเดือดหน่อย ใช้เวลาไม่นานนักนะครับ ตัวหม้อเองก็เดือดแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องหรี่ไฟลงแล้วก็เติมเนื้อลงไปครับ นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะหมุนตรงนี้ปุ่มตรงกลางนะครับ ปรับเลเวลลง เพื่อลดความเดือดของตัว น้ำซุปได้ครับ เดี๋ยวขอปรับให้พอดีพอดีก่อน จะได้แบบพร้อมที่จะเอาเนื้อลงไปคลุกให้สุกได้ด้วย ระหว่างที่เราเร่งไฟในเตานะครับ ตัวแอปก็จะเตือนด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เราปรับไฟอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ เป็นการรายงานผลแบบเรียลไทม์เลยครับ ซึ่งระหว่างนี้เราก็สามารถที่จะ enjoy กับตัวชาบูได้เลยครับ นี่อาจจะเป็นการต้มเนื้อจริงจังครั้งแรกเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเฝ้าแอปอยู่ตลอด แต่ว่านาทีนี้ของกินที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย มันชวนกินมากกว่าครับผมขอกินก่อนละกัน ถ้าหากระหว่างที่ต้มอยู่มีการยกหม้อขึ้นนะครับ ก็จะมีการเตือน แล้วก็จะขึ้นรูปหม้อตรงนี้ครับ แสดงว่าเรากำลังยกภาชนะออก แล้วเตาก็จะหยุดการทำงานเลยครับ ซึ่งเป็นระบบ safety ของมันที่ค่อนข้างดีทีเดียว ส่วนชาบูถ้ากินหมดแล้วนะครับ เหลือน้ำซุปไว้ ก็สามารถที่จะเอามา ผัดเป็นข้าวผัดได้ครับ โดยการใส่ข้าวลงไปครับ แล้วก็คลุกแบบนี้ครับ ก็จะเป็นข้าวผัดแบบข้าวผัดซุปชาบูครับ อันนี้อร่อยนะ เป็นเมนูที่ผมชอบมากเลยเวลากินชาบูหมดแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปครับแบบนี้ ตอกไข่ลงไปผัดนะครับ ตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นปิดมื้อแบบ อิ่มด้วยอร่อยด้วยครับ แล้วก็ใช้น้ำซุปอย่างคุ้มค่าที่สุดเลย นอกจากเมนูพื้นฐานที่เราสามารถปรุงได้แล้วนะครับ ยังมีเมนูที่เป็นเมนู recommend จากเชฟนิกครับ เชฟที่จะสอนเราใช้เตาไฟฟ้าเนี่ยทำอาหารที่มันดูพิสดารขึ้นได้ โดยในตัว เมนูที่เราจิ้มเข้าไปนะครับ ก็จะบอกทั้งส่วนผสม เครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็ขั้นตอนการปรุงครับ โดยใช้เจ้าเตาไฟฟ้าเนี่ยทำทุกขั้นตอนเลย ซึ่งเป็นอะไรที่เด็ดมากๆ และนอกจากเมนูที่มีอยู่แล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะตั้งเมนูเองได้ด้วยการกดเพิ่มครับ Custom Mode แล้วก็ซึ่งในส่วนนี้นะครับ เราสามารถตั้งกำลังไฟนะครับ ตามที่ต้องการ หรือจะมาเลือกตัวข้างบนครับ ตรง Temp เปลี่ยนเป็นเลือกอุณหภูมิครับ ตั้งอุณหภูมิตามที่ต้องการก็ได้ อย่างต้องการอุณหภูมิมากเท่าไหร่ได้สูงสุดถึง 190 องศาเลยครับ ซึ่งตรงกลางของเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีตัววัดอุณหภูมิอยู่ครับทำให้มันสามารถที่จะวัดอุณหภูมิ ของที่เราทำความร้อนเนี่ยได้แน่นอน แล้วเราก็ตั้งชื่อครับ ตั้งได้ประมาณ 6 ตัวอักษรนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ หลังจากนั้นก็เรียบร้อยครับ กลายเป็นเมนู custom ของเราแล้ว เราสามารถกดปุ่ม Add to Mi Induction Cooker นะครับ เพื่อเพิ่มเมนูนี้เข้าไปในเตาไฟฟ้าของเราครับ หลังจากที่เพิ่มแล้วนะครับ มันก็จะ sync กับตัวเตาไฟฟ้าด้วยทำให้เมนูที่เราเพิ่มลงไปนะครับ ไปอยู่บนเตาแล้วก็ใช้งานโดยไม่ต้องมีแอปก็ได้นะ เราหมุนไปปุ๊บก็จะเจอเมนูที่เราตั้งไว้เลยครับ แต่ถ้าขึ้นเครื่องหมายอย่างนี้ขึ้นมาก็เหมือนเดิมเลยครับ ยังไม่มีภาชนะอยู่บนเตานั่นเอง แล้วถ้าเราเปิดแอป Mi Home ระหว่างที่เราเปิดเตาไว้ด้วยเนี่ย มันก็จะมาเตือนในแอปด้วยครับว่าตอนนี้ไม่มีภาชนะวางอยู่นะ และขั้นตอนสุดท้ายในการปิดเตาครับ เราสามารถที่จะกดปุ่มกลางค้างไว้ครับ จนกว่าเตาจะดับก็เป็นอันปิดเตาเรียบร้อยครับ ถอดปลั๊กได้เลยสำหรับรีวิวนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการใช้งานเจ้าเตาแม่เหล็กเหนี่ยวนำไฟฟ้าอันนี้นะครับ Xiaomi Induction Cooker นะครับ ซึ่งตัวรุ่นนี้เนี่ยครับจะเป็น DCL001 นะครับ ซึ่งจะต่างกับอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น DCL002 อาจจะเป็นเลข 2 อาจจะดูใหม่กว่านะครับ แต่ว่าฟังก์ชันในการต่อกับแอปเนี่ยจะไม่มีครับ รวมถึงปุ่ม control ต่างๆเนี่ยจะควบคุมได้น้อยกว่าอันนี้สำหรับรุ่น 001 ตัวนี้เนี่ยครับก็สามารถทำงานได้ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งการเชื่อมต่อแอป การมอนิเตอร์ผ่านแอปนะครับ แล้วก็โปรแกรมต่างๆ สามารถปรับได้ละเอียด ปรับความร้อนได้ถึง 100 ระดับนะครับ ซึ่งถือว่าละเอียดมากๆในการใช้งาน ส่วนถ้าใครที่เกิดคำถามอะไรเกี่ยวกับเจ้าเตาตัวนี้นะครับ ก็ลองถามเข้ามาได้ครับผมใช้งานอยู่ก็สามารถที่จะตอบได้ ลองมาคุยกันครับ หรือใช้งานแล้วติดอะไรตรงไหนนะครับ ลองมาคุยกันดู ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย